Comeback ให้กูสัก1,000ก่อนเออ 3,000ก็ยังดีโอ้โห เมื่อเปิดของขวัญจะสุ่มได้เน็กซัส เฮ้ยผมว่าไอ้สีทองนี่มันเริ่มแปลกๆแล้ววะ <laughs> ใครที่ออเดอร์สัตว์เกียร์อะไรไว้บอกว่าล่วงหน้าเลยนะครับเนาะไปซื้อเจ้าอื่นเลยผมน่าจะแมงจวนแล้ววะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับ channel นักลาดไลฟ์และวันนี้นี่ครับเราอยู่ในเกม RO Origin นะครับผมใครยังไม่ได้ทำกิจกรรมคริสต์มาส นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาลุยกิจกรรมโรโนโพลีนะครับต้องบอกเลยว่าในกิจกรรมโรโนโพลีเนี่ยเราสามารถ drop skin สัตว์ขี่ต่างๆเป็นกล่องและ trade ได้นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าการ trade ได้ก็คือมีการขายนอกกันเต็มเลยเนี่ย 1,000 แบบ skin เนี่ย 3,000 โอ้โหสัตว์ขี่เนี่ยเรียกได้ว่าแบบน่าสนใจสุดๆเลยนะครับและไม่ใช่เรากดไปแล้วก็มันไปเรื่อยๆนะวิธีการเล่นของมันก็คือนี่ให้เราสังเกตดูนะครับเราจะมีลูกเต๋านะครับให้เราเนี่ยเดินไปตามกระดานลูกเต๋าตกตรงไหนลุ้นรับโชคตรงนั้นครับเรียกได้ว่าตึงๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะแล้วมาดูของรางวัลในรอบนี้กันดีกว่านะครับผมของรางวัลในรอบนี้เนี่ยเป็นนะครับสัตว์ขี่นี่เลยหอยทากครับผม แต่นอกจากจะเป็นหอยทากเท่ๆแล้ว stat ของเขาเนี่ยก็ยังบวก VIT 6 รับ damage อีก 5% จาก medium size แล้ว PVP damage reduct นะครับถึกขึ้นอีกเรียกได้ว่าตึงๆเลยแล้ว flare ต่างๆเนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวยังมีหมวกยังมีปากแล้วก็ยังมีหลังนะครับที่เป็นของคริสต์มาสที่น่าสนใจอีกหลายๆชิ้นเลยเรียกได้ว่าต้องมาเล่นและต้องมาจับจองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุยกิจกรรมนี้กันครับสำหรับโลโนโพลีครับใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยแล้วก็ไปเลยครับผมทีเผลอหนึ่งที อาเวเจลทักซ์แบสอันนี้ออกหนึ่งเราจะทอยทีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมกดต่อ อุ้ย มันต้องออกหนึ่งเท่านั้นน่ะถึงเราจะเลี้ยวซ้ายนี่ได้เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นแห่งความเกลือเลยเว้ยดูดิไหลมาไม่มีอะไรเลยแต่เส้นเนี้ย ล่ำซำเลยอะเราลองไปเส้นล่ำซำก่อนดีกว่าวะต้นคลิปมันต้องมีอะไรแบบล่ำซำหอยทากด้วยความสามารถก็คือนะครับผมเมื่อเรากดหอยทากเราจะเดิน1 3 ครั้งครับอารมณ์แบบไถของรางวัลอะไถคูณ2ไถนี้ไถนี่คือไถแบบไถนี่ไถมันจะคุ้มไหมเดี๋ยวผมลองดูนะผมลองดูหอยทากมาลองเลยครับกด ไปครับ1ปึ๊บนี่ไปครับ นี่ คูณ2อันนี้ก็คือแต้มเอาไปแลกนะครับเกล็ดน้ำแข็ง มันจะมี2แต้มนะครับผมแต้มล่างเกล็ดน้ำแข็งแต้มบนเหรียญชมพูมี2ค่าในกิจกรรมครั้งนี้อ่ะโอเคอันนี้เราจะทายลงปกติแล้วเรามาลุ้นเลยว่าจะลงสีม่วงหรือเปล่านะขออนุญาต2ว้ากูรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องทำกูอย่างนี้ ไปต่อ4 1 2 3 3อ้าวเฟืองแดงเฉยมันไม่แบบ comeback ให้กูสัก1,000ก่อน3,000ก็ยังดี 15% ออกเฟืองแดงเฉยนี่ครับผม เฮ้ย stop หยุดที่สีทองอีก1ครั้งความสามารถนี้ก็คือคุณจะหยุดที่ตำแหน่งเดิมได้นะครับการหยุดของคุณเนี่ยคุณจะได้ของรางวัลนั้นอีก1ครั้งผมขออนุญาต stop เลย <sighs> จบละ ทำไมดวงมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยไปต่อเลยแล้วกัน อย่าอยู่กับความเสียใจนาน15เกล็ดน้ำแข็ง ไปอีก5ครับ โอเคไปต่อครับ พอดีเป๊ะ อุ้ยมันก็อยู่เส้นในอยู่ดี โอ้โหรอบนี้ถ้าเราไหลถ้าเราเลยอ่ะ ก็เศร้าเลยดิ เอาอะดิแต่เราไม่เลยอะดิจารฟลุ๊คมันมากับดวงอะดิ แล้วจารฟลุ๊คมันมากับดวงอะดิ คุกกี้ เฮ้ยแปลกละ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ2 3 4 5 6 2 กับ 6 ว้า3เหรอ ไอ้เหี้ยแต่เราจะใช้ option จะหมดแล้วนะเพิ่งแบบหมุนไปไม่กี่เต๋าเองอะ ใช้เลยกูใช้เลยกูใช้เลยหิวของหิวของ และ นี่ไง ขออนุญาตเป็น มาแล้ว1ชิ้นว่ะ comeback ว่ะ ไม่รู้ว่ากู stop ซ้ำอีกทีไป โอ้โห เมื่อเปิดของขวัญจะสุ่มได้เน็กซัสเหรอ เอ้ยผมว่าไอ้สีทองนี่มันเริ่มแปลกๆแล้ววะ ไปต่อ6ครับ ต่อเนื่องถ้าทายเกินมันจะไปไหนอะอ๋อโอเค เอ้า5เหมือนเดิมสีทองอยู่ตรงนี้อุ้ยไอ้นี่น่ากดเลข1ตึ๊กตึ๊กได้2อันติดเลย โอ้โหโอเคเจอกันกูไปละ <laughs> โอ้โห เอ้ยไอ้น้องเร่งเครื่องหน่อยทางเนี้ย เส้นนี้มีแต่วัยรุ่นที่เดินเว้ยมึงดูดิขาวโพลนเลย วัยรุ่นเขาเดินเส้นนี้กันครับพี่ๆไปไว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 เลยไปไวเลย จบ เอ้ยมันมาอยู่แต่เส้นนี้เส้นนอกไม่มีอะไรเลยจริง เศร้าว่ะ เออ เจริญเติบโตอุ้ย โตไป เออ เฮ้ย โอ้ย Treasure Island Shop อึ๊บ กูพูดคำว่า shop ไง แล้วคือเราจะอุ้ย150แมว stop ปะเอาดีกว่าวะ เอ้ยงมงายไปเนี่ยกูโดนงมงายแล้วปะเนี่ย <laughs> เอา แล้วมาดิอุ้ยขนหาอะไรเนี่ย กดนี้ปะเผื่อได้รางวัลคูณ2ฮึบ เราจะทอยเต่านะมีโอกาสได้รางวัลคูณ2รางวัลเพิ่มเติมแล้วมีโอกาสไม่ได้รางวัลเราจัดเลย เชี่ยติด debuff คือผมจะเอาให้ได้กูสาซื้อมาแล้วเมื่อกี้ จะได้โชคของรางวัลคูณ2 3ตาแล้วเราก็ stop ตรงนี้เลย เอ้ย อะไรอ่ะ stop อีกได้ปะ ไม่ได้แล้วมึง stop ไปแล้วไอเวนมันบอกโอ้จบเลยอะไรวะเนี่ย ผมเศร้าอ่ะ <laughs> อุ้ย อันนี้ต้องไปให้ได้เลยเหรอ เชี่ย1 2 3 4 5มันมีให้เราเห็นเฉยๆอ่ะผมว่าแม่ง6แน่นอนตาเนี้ย เอ้า มาดิ แล้วผมมาไงทางเนี้ย2 3 4 5พี่จะเลยป่ะว่า1 2 3 4 5 6ไม่เลยไม่เลยไม่มีทางเลย ยาโดนสาบอีกแล้วอะไรวะเหยียดเป็ดเลือกเลยดีกว่า กดปุ่มเลยเลือกแต้ม4 1 2 3 4เลือกแต้มแล้วก็เปลี่ยนบัฟก่อนไหมเอ้า ไปเลยเหรอพี่ชาย เอ้า มาดิเปลี่ยนบัฟเป็นขั้นรุนแรง ที่สุด อะไรโยมไม่เอา debuff เปลี่ยนอีก เฮ้ยล็อกเลยเฮีย เฮ้ย ฟัง รางวัลเพิ่มเติมต้องเอาอีกครับ โอ้ได้รางวัลเพิ่มเติมอีกแล้ว คือกูจะเอาตรงนี้กูจะไถเนี่ยปัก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 อ่ะ เข้าใจกูปะ เพิ่ม100สวยแล้ววะ สวยแล้ววะแชท เฮ้ย พี่ชายพวกเราเจ๋งแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้กูยอมไม่ได้เด็ดขาด ยอมไม่ได้เด็ดขาด option นี้ใช่ปะ นี่ใช่ปะ กูยอมไม่ได้เด็ดขาดครับ สองอัน ยอมไม่ได้ครับ เดี๋ยว เอ้ยน้องใครออเดอร์สัตว์ขี่ไว้อะไรไว้เตรียมตัวเลยเว้ยพี่ฟุกมาแล้วน้องพี่ฟุกมาแล้วน้องกดไถเลยกดเดินทีละหนึ่งพี่ฟุกมาแล้วน้อง โอเค comic คูณ4พี่ฟุกมาแล้วน้อง ไป นี่เหี้ยเอ้ย stop อุ้ยอะไรอ่ะมีแต่ cosmic บ้าแล้ว โคตรหลอน อ๋อเหมียว500 stop อุ้ย random บล็อกแดงอุ้ยออกยากอยู่นะเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วลาก stop หมดแล้วด้วยวะต้องเอาอีก option ต้องซื้อ option อีก option อีก อุ้ยเฮียดวง3อันเลยเออ ดวงอีก2อัน เดี๋ยวนะ stop เรามีอีกวะ ผมดูแบบผมลืม stop มี3โอเคดวงหมดแล้วนะเราสุ่มดวงใหม่คูณ2ไอ้น้องโอเค stop แล้วยังวะตรงนี้ คุณ stop แล้วไอเวนมันบอกคุณ stop ไปแล้ว กูคานรัวๆไซส์นี้กูคานรัวๆบอกแค่นี้แหละ อุ้ยอะไรอ่ะ ผล อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน เอ้า stop ไม่มีใครบอกกู stop เรา โอ้ลืม stop ไปกี่อันวะ โอ้ลืมกด stop อะเดโอ้โหลงตรงกลางด้วยหนึ่งให้พี่หน่อยดิน้องโอ้โหสบายละ เศร้าเลยวะ โอ้ยเศร้าอ่ะ ไม่มีแล้วกล่องสมบัติของข้า <laughs> ใครที่ออเดอร์สัตว์เกียร์อะไรไว้บอกว่าล่วงหน้าเลยนะครับน้องไปซื้อเจ้าอื่นเลยผมน่าจะแมงชวนแล้วอะ แล้วกูมาดิช็อตนี้ พี่กลับมานำพี่กลับมานำพี่กลับมานำ พี่กลับมานำแน่ พี่กลับมานำแน่แม่จ๋า ช็อตนี้แหละ เอาทั้งหมดที่เรามี กูแตก สุดท้าย สุดท้ายแล้วไอ้หนู จ้องตากู สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วไอ้น้องพี่ไม่ไปต่อแล้วน้อง เอาให้พี่หน่อย เอาให้พี่หน่อยน้องเอาให้พี่หน่อย เอาให้พี่หน่อยน้อง โอเคพวกเรา เราไปกันดีกว่าเราไม่ได้สักชิ้นเลยแปดเราไม่ได้ เกมนี้เราโคตรเจ๋งเจ๋งเลยเจ๋งแบบส่งท้ายปี เจ๋งแบบหมึนมึนเลยต้นเกมก็ดูดี เอาละครับผมสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดดาวน์โหลดนะครับสำหรับเกม RO Origin นะครับแล้วไม่ได้เข้ามาเล่นกิจกรรมปาโรโนโพรีถือว่ามึงแม่งโคตรพลาดโคตรมึนสะบัดเลยว่ะต้องเข้ามาเล่นด้วยนะครับเพราะตอนนี้ทางตัวเกมเนี่ยมีอีเวนต์เยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Story Quest นะครับ Event Shop นะครับผม Spark T ตามล่าโตนิโอพร้อมกับกวางนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแทงกวางนะครับผมให้เราเนี่ย คิดว่าตัวไหนจะเก่งกว่ากันซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันมี skill ของมันอยู่นะครับก็อย่าลืมไปสนุกสนานกันได้นะครับผมและสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเราด้วยแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยและฝากลิงก์ดาวน์โหลดตามธรรมชาติไว้ด้วยครับตามช่องทางต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นชายแดน App Store นะครับหรือขึ้นเครื่องบินได้ทาง Google Play เลยนะครับผม Huawei App Gallery นะครับ Oppo App Market หรือทางลิงก์ด้านใต้นี้เลยนะครับผมก็เตรียมมาให้ทุกท่านได้อำนวยความสะดวกกันแบบเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ